สวัสดีครับนี่คือไขควงกระแทก DeWALT นะครับทั้งสองเครื่องนะครับที่ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องที่1นะครับเดี๋ยวเราจะแยกเป็น EP 1 EP 2เลยนะครับ สภาพโดยรวมเครื่องที่1นะครับก็มีทั้งเครื่องและแบตนะครับเครื่องนี้นะครับมันกดแล้วว่าวๆนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับหรือติดแล้วก็อยู่ๆก็วูบดับไปเลยนะครับก็เบื้องต้นนะครับผมได้ถามลูกค้าแล้วนะครับว่าได้ลองเปลี่ยนแบตยัง ลูกค้าบอกว่าลองแล้วก็เป็นนะครับผมก็เลยตัดใจเรื่องแบตไปนะครับมุ่งเป้าไปที่สวิตช์นะครับ ก็มันเป็นอาการเดียวกันทั้งสองเครื่องเลยนะครับแต่ ผมเห็นราคาสวิตช์ละ 2,000 กว่าบาทนะครับก็ผมก็เลย ทำใจอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็ เลยสั่งมานะครับ สั่งมาตัวเดียวก่อนนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะสวิตช์หรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมก็ลังเลสวิตช์กับแบตเนี่ยแหละแต่ลูกค้าบอกว่า ผมลองเปลี่ยนแบตแล้วนะครับ ผมก็เลยมุ่งเป้ามาที่สวิตช์นะครับอันนี้ก็เป็นความ ผิดพลาดของผมส่วนหนึ่งด้วยนะครับที่ตรวจเช็ค ไม่ละเอียดนะครับ ก็เลยสั่งมานะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับจริงๆมันมีร้านที่แพงกว่านี้นะครับแต่ว่าผมก็แคปให้ลูกค้าดูว่าผมซื้อ DeWALT จริงนะครับราคาเท่านี้จริงชัดเจนทุกอย่างนะครับใบเสร็จก็ให้นะครับก็เลยคิดตามจริงนะครับ ก็ นี่ครับชัดเจนนะครับทุกอย่างราคา ผมจริงใจอยู่แล้วเรื่องราคาอะไรเนี่ย ก็ผมก็เลยรื้อเปลี่ยนสวิตช์นะครับ เดี๋ยวก็ให้ชมไปยาวๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ผมว่า DeWALT เนี่ยผมก็แข็งขึ้นระดับหนึ่งเลยผมบอกเลย อันนี้ผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับชุดเดิมเดี๋ยวเราคืนลูกค้าเลย อันนี้คือทุ่นนะครับทุ่น brushless จะเป็นลักษณะนี้นะครับ brushless นะครับจะราคาสูงนะครับอะไรจะราคาสูงมากนะครับ ก็ถ้าเทียบกับราคาเครื่องแล้วจริงๆมันก็สมเหตุสมผลนะครับ ราคาเครื่องเป็นหมื่นอะไรมันก็ต้อง หลักพันมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็น เหตุผลที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับก็ประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็ลองประกอบ body แล้วก็ test ดูนะครับเบื้องต้นนะครับผม test แล้วนะครับ มันก็ไม่หายว่าวนะครับขยับแบตไปแบตมานะครับ มันก็ว่าวบ้างไม่ว่าวบ้างนะครับผมมุ่งเป้ามาที่แบตแล้วตอนนี้ เนี่ยที่ผมบอกว่าพลาดนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้แกะแบตดูตั้งแต่แรกเพราะว่าลูกค้าบอกว่า มัน เขาลองเปลี่ยนแบตแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับเราจะดัดขาก่อนเห็นขามันอ้าไหมครับ ขาอื่นมันหุบนะครับขานี้อ้าเดี๋ยวเราลองดัดดูก่อน ผมก็ทำทุกวิถีทางนะครับว่า ให้มันหายนะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ มันก็ยังไม่หายขยับมันก็หลุดบ้างไม่หลุดบ้างนะครับ ก็ผมสันนิษฐานได้เลยว่า ยก บอร์ดแบตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว บัดกรีนะครับ ยกบอร์ดแบตขึ้นมานะครับ แล้วก็ เนี่ยบัดกรีตามขั้วพวกเนี้ยนะครับ 5-6 ขั้วนะครับ แล้วก็จะลองดูใต้บอร์ดนะครับ ว่ามีอะไรไหมนะครับ ตะกั่วร่อนไหมนะครับ ตะกั่วขั้วเนี่ยร่อนไหมนะครับ ก็เราจะไล่เช็คนะครับ เนี่ยผมพลาดตรงนี้แหละ ให้ลูกค้าเสียเงินเยอะก็เบื้องต้นนะครับ อะไรเสียนะครับ ที่บอร์ดนะครับ ตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมขอไม่บอกนะครับ แต่ว่าผมได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ว่าอะไรเสียนะครับ ก็ให้ลูกค้ารับรู้แค่คนเดียวนะครับ เพราะว่าลูกค้าเสียเงินเยอะนะครับ ผมว่าเนี่ย แบตล็อตเนี่ยนะครับ ถ้าใครเจอล็อตเนี่ย ผมว่ามีปัญหาทั้งน่าจะทั้งล็อตเลยจุดเนี่ย แต่ผมแก้ให้หายแล้วนะครับเนี่ย จบเลย บอกเลยว่าจบอาการ ที่ว่าผิดพลาดจากโรงงานเนี่ยผมว่าจบนะครับ ก็ อะไรเสียก็ขอให้เป็นความลับระหว่างผมกับลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาเสียเงินผมก็ต้องบอกเขานะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ส่งมานะครับ จริงๆผมก็ไม่นิยมซ่อมแบตอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมาถึงคราวนี้แล้วนะครับ จะให้ลูกค้าซื้อแบตมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ แบตลูกละ1,000 กว่าบาทนะครับ ก็เลยตัดสินใจซ่อมนะครับ เนี่ยครับ เบื้องต้นนะครับ ไขน็อตไม่ได้ผมก็เลยหยอดกาวร้อนนะครับ 4 มุมนะครับ เพราะว่าลูกค้าทำหล่น หรือโดนรถทับเนี่ยแหละเห็นเขาบอกนะขั้วเนี่ยมันไขน็อตไม่ได้เลยเห็นป่ะขั้วแตกเนี่ยสายมือเนี่ย มันหวานทุกรูแตกแทบทุกรู ก็เบื้องต้นก็จบงานก็ประมาณนี้นะครับ แก้ไขแบตไปนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนสวิตช์ให้ลูกค้านะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ จริงๆอะถ้าผมเช็คแบตตั้งแต่แรกอะลูกค้าก็จะไม่เสียเงินเยอะกว่านี้แต่ไม่เป็นไรครับสวิตช์ก็ให้ลูกค้าเก็บไว้เลยเก็บไว้ spare เผื่อรอบหน้าสวิตช์เสียก็ เอาสวิตช์เก่าเนี่ยมาให้ผมซ่อมได้ครับ ก็เนี่ยจบงานเลย จะโยกยังไงก็ไม่มีว่าวแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็โดนไป ค่าอะไหล่ก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ จบเลยอะเครื่องนี้จบเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ